สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผมวันนี้ทีมงานธงชุมพลบุรีโซล่าเซลล์ครับผม ได้ออกมารีวิวครับผม ตู้ control ก็จะมีกล่องมีกันฟ้าครับผม แยกเป็น2ระบบครับผม จะได้ทดลองน้ำ ครับผม เอนดูโร 1,500 วัตต์2แรงครับผมว่าน้ำจะแรงขนาดไหนครับผม ว่าน้ำจะแรงขนาดไหนครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเผื่อท่านใดสนใจครับผม ปั๊ม2แรงครับผมซัมเมอร์ส2แรงครับผม 1,500 วัตต์ น้ำ20 คิวครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณสัก5 โมงเช้าครับผม5 โมงเช้าครับผม แดดยังไม่จัดเท่าไหร่ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เผื่อท่านใดสนใจครับผมติดต่อธงชุมพลบุรีโซล่าเซลล์ครับผม 098-184-2962 09